สรุปให้ฟังสั้นๆ คือเรื่องนี้ยังไม่มีการพูดถึงเลยนะฮะ ขณะนี้มีโกดังข้าวอยู่2โกดัง ชื่อโกดังกิติชัยกับโกดังพูนผล โกดังกิติชัยเนี่ยมีประมาณ 11,000 กว่าตัน โกดังพูนผล 3,000 กว่าตัน บวก2โกดังนี้แล้วมันจะกลายเป็น 15,000 ตันเศษๆอันนี้ทุกคนรับรู้นะตามสื่อ แต่ล่าสุด มีคนวงใน เป็นแหล่งข่าวให้ผมว่า โกดังกิติชัยที่อ้างว่ามี 11,000 กว่าตันอ่ะมันมีขายไปแล้วตอนปี 60 ซึ่งผมไม่เคยรู้มาก่อนนะ เอาหลักฐานมาให้ผมดูว่ามีการขายไปแล้วตอนปี 60 ประมาณ 5,000 ตันเศษๆงั้น ข้าวเมื่อบวกกับ 3,000 กว่า 11,000 หักลบ 5,000 เศษๆมันควรจะเหลือ 6,000 เศษๆบวกกับ 3,000 กว่ามันควรจะเหลือค่าประมาณ 9,900 ตัน แล้ว 11,500 ตันมาจากไหน 15,000 ตันมาจากไหน มันควรจะเหลือข้าว 9,900 ตัน นั้นปัญหานี้เมื่อเช้าผมเพิ่งโพสต์เฟซบุ๊กถามกระทรวงพาณิชย์คุณต้องชี้แจงนะ ตกลงข้าวคุณมีเท่าไหร่กันแน่ ถ้าคุณยืนยัน 15,000 ตัน ถามว่าข้าวมันมาจากไหน ข้าวมันงอกเหรอ อันนี้เป็นข้าวงอกเหรอ และอันนี้คือเป็นประเด็นปัญหาที่จะต้องจี้กันต่อว่ามันมีอะไรไม่ตรงไปตรงมา